สวัสดีครับ
โอ้ อ๋อสวัสดีครับพี่น้องพอกันทั้งสองสาธิตคือเก่าอ๋อขยับเข้ามาจักหน่อย พร้อมน้องปีมครับน้องปีมขยับเข้ามา
เพิ่งเรียนมาจบเมื่อกี้เอง
เมนู โอ้ไปโรงเรียนเพิ่งมา เมนู อาหารพื้นบ้านอีกพี่น้องโอ้คือยิ่งเอียงมันหนึ่งเบิ้ง
อีพ่ออีพ่อ
เออ
อีพ่อเมื่อกี้แบมไปหลังบ้านใช่ไหม
เบิ้ง
แบมเจองูอ่ะ
นาน
แบมเจองูตัวยาวๆตัวสีเทาๆอ่ะ
โอ้ยไปเจองูอีกแล้ว
ตัวยาวๆอ่ะ
เอาเมนู ซุปเห็ดพี่น้องซุปเห็ดเฟือง
มัน เลื้อยเข้าป่าแล้ว
ลวกผัก โอ้ยไปของโหดลวกผักหลายๆพี่น้องโอ้ยผัก
แล้วว่างู
อันนี้บักดิน
มันตัวยาวๆ
ใหม่หรือบักดินฝ่าบ้านเฮาพี่น้องปนพี่น้องปน มีฮอดอันนี้ อิหยังเขาเอิ้นปูน้องปีมมีอะไร มาฝากพี่ต่อน้องบอกเบิ้ง ใส่ข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้
เหมือนเดิมซูชิซาชิมิ
เอาผักสดก็มีพี่น้องผัก
ของเล่นด้วย
บักถั่วพู มีหอดบักเกลือคืนพี่น้องเอ้ยเขา
เจ๊ง
กันวันปีปุยแล้วบาดเอ้าก่อนสิแซ่บๆก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาธิต
ก่อนสิชมคลิปก็ฝาก ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาธิตจังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุญพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่าชมเพื่อความบันเทิงพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย แซ่บๆกันเลยบาด จวด ยุบคำใหญ่โดดบ่ต้องยอม ซุปเห็ดพี่น้องเผ็ด มันเป็นได้หยัง มันเป็นได้อะไรบอกสิ
ซูชิแฮมเบอร์เกอร์
ซูชิแฮมเบอร์เกอร์ โอ้ผัก ตำนิน
ลูกอะไร
ลวกใหม่ๆสดๆพี่น้อง หวาน
พ่ออีพ่อ อีพ่อนี่ลูกอะไร ลูกอะไรอ่ะพ่อ
น้ำเต้า
ลูกน้ำเต้า ลูกน้ำเต้ามันต้องมีน้ำเต้าด้วยเหรอ
น้ำเต้าปูปลา เอา ปีใหม่ ส่วนตัว เวทีสิฟังอยู่ส่วน คน แน่ ใส่บุกขึ้นมา น้องอย่ามาเล่นผ่านหน้าสิ เดี๋ยวส่วน เวทีพอเล่น งานเขา
จบ
จบเลยนะ
จบแบบง่ายๆพ่อ
จบแบบเท่ๆเลยเลย คำใหญ่ๆดอกพี่น้อง น้ำตาเหลือเลยคน
เปิดทางไหนทำไมเปิดไม่ได้ ว่าแล้วมันซ้ำ จริงจริง
น้ำตาอ่อนพี่น้อง หวานแห้ง หวานจ่วยๆเลย แต่ก็บักเขือคืน เหนียวแห้งบักเขือคืนก็ได้ คืนของแท้
ไข่ดาวมันสด
ยุบคำใหญ่ๆ ครับ คำหนึ่ง ใหม่ๆ กินแบบนี้พี่น้อง แบบบ้านๆนี่ ลวกผักหยังใส่กันเนี่ยหวานเลย ลิ้นใหม่ กินบ่ปู
เอามาไข่ดาว
ดูสิ
จะซื้อไข่ดาว
ดูสิไข่ดาว หวานใส่กันเลยพี่น้องลวกผัก
ให้เวลากินหน่อย
หวานจ่วยๆใส่กันเลย
อาจารย์ มา ตัวนี้มา
โอ้ น้ำเต้าอ่อน หวานแห้ง
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำ
เอาขวดเล็กหรือขวดใหญ่
ขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่เลยเหรอ
ขวดน้ำใส่บิ๊กเบิ้ม
ใส่บิ๊ก ต้องยุบโกโก้พี่น้อง
อีพ่ออีพ่อ อีพ่อ อีพ่อ อีพ่อรู้ไหม ลูกกินน้ำไม่จำ ต้องเอาขวดใหญ่ๆเป็นแบบถัง กินปีนี้อิ่มชาติหน้า <laughs> กินขวดไซส์ปกติไม่จำ เอาไปทั้งถัง กินทีมีอิ่มชาติหน้า ใช่ไหมพ่อ
ครับ หวานแฮงน้ำเต้า
กินน้ำเกือบอิ่มอ่ะ
หวานจั่วๆ ใส่ก็คือนี่คำก่อน
มาอะไร
มืดๆจักหน่อยพี่น้อง ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หวานแฮงน้ำเต้า
เอาตังค์ไปเก็บแล้ว
คุยคำบิ๊กๆ พี่น้อง หาคำอิ่ม บักตะเม็งหวานขนาด ถืกฝนใหม่ เด่นไหม ใส่กับลาบงัว เด่นไหม ฝนตกกับผักออกหลายพี่น้อง ผักบ้าน
แต่ว่า พอหน้า ร้อนก็หน้าฝนเลยมั้งค่ะ
โอ้
เอาต่อไป
โอ้ย ยุบๆ หวานจ่วยๆ ลวกผัก นี่พี่น้อง เข้าทางปัน เข้าท่าปันเรือคือเก่า
เรือมาจากไหนบอก
ซุปเห็ดเฟือง
ทำไมพ่อ
มันเป็นคำพังเพยดอก โอ้ย ปู ขันแกะ แกะบ่ได้ แกะบ่เป็น
นี่ไง
อาหารทะเลพี่น้อง ปู ปูดำ
แต่ว่า
ตัวน้อยมัน
ปูพ่อ
บ่สู้อาหารพื้นบ้านพี่น้อง ซุปเห็ดลวกผัก ลวกผัก ผักสดก็มี โอ้ย ป่นปลาใส่สุดยอด อ่อนๆ แซ่บๆ กับน้องเปรม ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่พี่น้อง ทั้งสองสาธิต จั่งสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ทั้งปากคือข้าหยัง